ต้มมาม่าครับผมต้มไข่ไปก่อนเลย อยู่ชายแดนครับกินง่ายอยู่ง่ายครับผม ไข่สุกแล้วครับไข่สุกแล้วก็ใส่เส้นมาม่าลงไปครับอันนี้เส้นหมี่ใส่เส้นหมี่ก่อน ผมเทเส้นหมี่รวมกับเส้นมาม่านะครับเนี่ย มันอยู่คิดบ่ออกยังกินอีหยังเนาะ คิดบ่ออกจะกินหยังก็เฮ็ดไปทุกทีทุกแดน แซ่บบ่ได้มาม่า มาม่าแซ่บ ใส่ท้องแล้วมันแซ่บ มาม่าก็แจ้พุ่นแหละครับก่อนสงครามพุ่นน่ะ ต้มมาม่าใส่ไปเลย สามคนครับสามคน ผมมีผักมีหยังใส่ครับผมใส่แต่เส้นนี่แหละ <coughs> ให้หน้าให้ตาไปโดนนะครับผมนี่บ่ได้ค่อยได้เรียนเลยช่วงนี้ บ่ค่อยได้เข้าสู่โลกออนไลน์เลยซุมื้อนี้ บ้านเฮาก็คือบ้านเฮานี่แหละนะ อันนี้เป็นเพลงเดี๋ยวเปิดซับไตเติลนี่ เปิดเพลงไหมเปิดเพลงครับ มาม่าครับ จากเป็นคนเคยดังแล้วดับมึงเคยได้ยินไหม เอ้ยกินน้ำกันเด้อ เดือดแล้วครับนี่ ต้องต้มหม้อไอ้ ต้มถ่านครับมันแซ่บ ขนาดบ่ทันปรุงหยังเลยยังจืดขนาดนี้โอ้โห คันปรุงไปแล้วจิขนาดไหนครับนี่ ใส่เครื่องลงไปเลยครับ ใส่เบิดเลย เครื่องมันแซ่บอยู่นี่น้ำพริกมันแซ่บ ถ้าอัดคลิปโดนเลยว่า2 นาทีลงเลยบ่เนี่ย เรียวๆไปเลยครับ2 นาที3 นาทีก็ลงไป ไม่ค่อยได้เรียนครับช่วงนี้ พอได้ คิดฮอดกันแน่เนาะ <coughs> เล่นดุหลายมันสิน่าเบื่อมันบ่คิดฮอดกันดอก ติดตามได้ทุกช่องทางนะครับยกเว้นตู้เย็นกับเครื่องซักผ้านะครับ ใครบ่เห็นหน้าผมก็บ่แม่นไปเปิดไมโครเวฟเบิ่งไปเห็นหน้าผมบ่แม่นเด้อนั่นเด้อ อันนั้นอาจจะเป็นจิ้งจกนะครับมัน มาอยู่อุบลดนครับ มาอยู่อุบลดน โอ้ ปิดแก๊สกับอะไรกูบ่นี่ ใส่เตาถ่านปิดบ่ได้ เดือดพึบๆๆเลยครับนี่ ปิดก็บ่ได้ ใส่เตาถ่าน ใส่เบิด นี่ผักเหลือใส่ผักพร้อมนี่ นี่โหระพาครับ โหระพา ใส่ลงไปครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย เดี๋ยวไปดูตอนกินครับผม เดี๋ยวนะครับ ต้มมาม่าชายแดนครับ ตะเกียบเหลาไม้ไผ่ครับผม ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งครับ แล้วหอนมา โอ้ ลืมเป่า ฮ้อน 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 ฮ้อนครับ ฮ้อน แซ่บอยู่ ฮ้อน เอาไหม เอาไหม มาเด้อครับ กินนำกันเด้อ